เพื่อนเขามางานเลี้ยงสนุกกัน แต่ฉันแอบอยู่เพียงผู้เดียว กับน้ำตาที่หมดแรงยึดเหนี่ยว ประเดี๋ยวคงรังริน เห็นเธอเข้ามาสองคน สองคนแอบชายชิดกัน สองคนสบตาซึ้งใจกัน แอบเจ็บเพราะเธอที่ใจร้ายอีกหยดน้ำตา ก็รินไหล แอบเจ็บคนเดียว แอบโกรธคนเดียวทนข่มใจ แอบเจ็บเพราะเธอที่ใจร้ายอีกหยดน้ำตา ก็รินไหล เจ็บปวดเพียงใด ปลอบใจตัวเองด้วยน้ำตา แววเสียงเพลงงานเลี้ยงดังออกไป ก้องในใจทั้งคืน แทรกเสียงเพลงคือเสียงสะอื้น เฝ้าฟื้นทนหลับตา เห็นเธอเข้ามาสองคน สองคนแอบใจชิดกัน สองคนสบตาซึ้งใจกัน แอบเจ็บเพราะเธอ ที่ใจร้ายอีกหยดน้ำตา ก็รินไหล เจ็บปวดเพียงใด ปลอบใจตัวเองด้วยน้ำตา